สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ วันนี้ YouTube นะคะ กลับบ้านไปอีกหนึ่งช่องแล้วนะคะ อ่ะพอฟื้นก็กลับมาแล้วนะคะ FC กลับมาเมื่อคืนนี้นะ ไปเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่า ช่องไหนนะที่ลาจำปาดงนะคะ เห็นบอกว่าไปครึ่งเดือนเลยนะคะ คราวนี้นะคะ เพราะว่าเห็นบอกว่าจะพาคุณแม่ ไปหาหมอด้วยนะคะ โอ้ เสือพาไปไปแล้วเหรอยา
ฮะ
เสือไปแล้วบอ
ไปแล้ว
ไปตีเท่าไหร่
ตี 4
ยาตื่นมาทันไหม
ทาน
โอ้โห
จะพลาดสวได้อย่างไร
โอ้โห FC ย่าชิตื่นมาทันถ่ายคลิปเสือพาไปอะไรแม่ดาล่ะ
ทานหมด
ป้าไทยบ้าน
ป้าแถวบ้านก็ทาน
โอ้โห
รอดสายตา
โอ้โหเรานี่ตื่นทันแต่ว่าเราไม่ออกมาหรอก <laughs> นะคะ
ทีหลัง
อันนี้ก็เสือพาไปนะคะ เสือพาไปกลับบ้านนะคะพาคุณแม่ไป หาหมอนะคะ ก็น่าจะประมาณครึ่งเดือนเนาะ เห็นบอกว่าครึ่งเดือนนะคะ อ่ะเนี่ยปกตินะเสือก็จะจอดรถตรงนี้นะคะ อันนี้ไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นรถแล้วก็แสดงว่าเดินทางแล้วยาชีก็ตื่นมาส่งแล้วมินน้อยตื่นหรือยังเนาะมินน้อยนี่ มินน้อยตื่นแล้ว Good morning Happy body เงียบ Morning เงียบครับพี่น้องเงียบ เอ๊ะมาแอบส่องมินน้อยยัง มินน้อยตื่นแล้วบอนี่มินน้อยนี่
น้อยตื่นแล้ว
โอ้กำลังแต่งตัวอยู่แน่ๆเลยนี่กำลังแต่งตัวนักเรียนอยู่นะเพราะวันนี้วันพุธ นะคะก็ มินน้อยกำลังแต่งตัวอยู่นะคะ อ่ะนี่นะคะ FC นะก็ขอให้เสือเดินทางปลอดภัยนะคะแล้วก็ขอให้คุณแม่เคลื่อยนะคะไปคราวนี้ก็อาจจะมีการผ่าตัดนะคะก็ขอให้คุณแม่ปลอดภัยนะคะ เสือก็เดินทางปลอดภัยเนาะนะคะก็อวยพรนะคะ อ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูดาบหน้ากันบ้างนะคะทุกคน โอ้หน้าบ้านป้าดามีอะไรเยอะแยะเลยนี่มีต้นพริกมีต้นดอกไม้นะคะป้าด ดูเต็มเลยนะคะโอ้เสาไฟอยู่ตรงนี้พอดีเลย นี่ค่ะตรงหน้าบ้านป้าดาพอดีเลย อ่ะป่ะทุกคน อ่ะเมื่อคืนนี้ก็ว่าทำไมนะคะ ว่าทำไมถึงไม่มีน้ำอาบ <laughs> เมื่อวานนี้น้ำอยู่ก้นอะไรก้นถังนะคะ เมื่อวานนี้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ พอดีกำลังจะมาอาบน้ำนะกำลังจะมาอาบน้ำ FC รู้ไหมว่าเป็นเพราะอะไรถึงไม่มีน้ำ ตื่นเช้ามาไปดู เขาไม่รู้ใครถอดสายปั๊มออก <laughs> อยู่ตรงนู้น อยู่ตรงแถวไอ้ข้างบ้านที่ประดาอยู่เอ็นเลยเดินไปดู เอ้าไผถอดสายดิมิน่าปั๊มน้ำไม่ขึ้นเลยเมื่อคืนนี้ ไม่มีน้ำอาบ เหลือน้ำก้นถังนิดหนึ่งนะเหลือน้ำก้นถังนิดหนึ่งอู้พี่น้องก็อาบไป ตักอาบไป <laughs> 2-3 คัน <laughs> สู้ค่ะ สู้ให้ได้อาบนะคะ เพราะว่ามันเหนียวตัวเนาะเมื่อวานวิ่งไอเขาเรียกว่าเก็บหญ้าเก็บอะไรที่ลุงตัดหญ้านะคะอ่ะวันนี้ก็เลยไปดู เอ้าไผตอดปลั๊กน้ำออก <laughs> ก็เลยเสียบแล้วก็มาปั๊มน้ำเนี่ย ก็จะมีเสียงน้ำปั๊มอยู่นะคะ ก็ใช้เวลาปั๊มน้ำประมาณสัก1 ชั่วโมงก็จะเต็มถังนะคะค่ะก็ดีแล้วที่มีน้ำไว้ให้น้องฟางล้างหน้าแปรงฟันตอนเช้า <laughs> เมื่อกี้ไปดูแล้วไปดูมาเอ้าใจกันเลยทีเดียวนะคะอ่ะอันนี้ก็มาเล่าให้ทุกคนฟังนะคือว่า อ่ะก็เสือพาไปนะคะ เสือพาไปเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ กลับบ้านที่จังหวัดสุรินทร์นะคะเนื่องจากว่าแม่เครือจะผ่าตัดนั่นเองนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องพาคุณแม่ไปหาหมอนะคะจ้ะนะก็ขอให้เสือพาไปเดินทางปลอดภัยเด้อนะคะ เพราะว่าตื่นมาส่งไม่ทัน ที่จริงก็ตื่นทันแหละ แต่ก็อยากให้สวเขาได้คลิปไป เราไม่ได้แย่งคลิปสวนะคะ เพราะว่ามีสวใครบ้าง มีย่าชินะคะย่าชิ มีป้าไทยบ้าน มีป้าดานะคะ ก็อยากให้ย่าชิป้าไทยบ้านป้าดาได้คลิปไป ที่จริงแอดแอนตั้งนาฬิกาไว้ตี 4ทุกวันนะตื่นตี 4ทุกวัน แต่ก็นอนต่อ <laughs> นะคะจากก็ขอให้แม่เคลือยนะคะไปหาหมอคราวนี้ขอให้คุณแม่ปลอดภัยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ จากลูกแอนนะคะ จากลูกแอนเนาะนะคะ เพราะว่าแม่เคลือยแกก็พามาแล้ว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  โอ้ยหลานรักมาแล้ว เมื่อคืนนี้ก็มานอนดูหนังนะคะ ในบ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้อารมณ์เขาจะเป็นยังไง อารมณ์เขาจะอุ้ยวันนี้ทำไมฮะ
ยังไม่อาบน้ำ
โอ้ย
อาบน้ำอุ่นบ้านเขา
FC มินน้อยมาอาบน้ำนี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก
วันนี้อารมณ์ไหนสวัสดีค่ะป้าแอนหรือยังคะ
โอ้ สวัสดีป้าแอนหรือยังคะ
วันนี้
วันนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะ FC อารมณ์ไม่ค่อยดีเราต้องถอยก่อน เราต้องถอยตั้งหลักก่อนนะ เออ อุ้ยแต่เขายิ้มอยู่เขายิ้มอยู่เขาเขิน อุ้ยเขาเขินด้วยนี่ อุ้ย อุ้ยเขาเขิน FC เออ ป้าลุงใส่เสื้อสีส้มวันนี้นะคะลุงใส่เสื้อสีส้ม อุ้ย Good morning ค่ะ คนสวย คนสวยของสบ นะคะ เขาอาจจะเขินๆนิดนึงนะ FC เนาะ เออ เพราะว่าเช้านี้เขินๆนิดนึง งามแล้วนะคะ นี่ค่ะ ฐาน โอ้ ช่างทำเกือบเสร็จแล้วเนาะนะคะ โอ้ สวยงามมาก สวยงาม เกือบรอบแล้วนะคะ เกือบรอบแล้ว นี่ค่ะ ฐานหิน หินอะไรเอ่ยเขาเรียกหินอะไรเนาะ